ผัดไทยกุ้งสด บีบมะนาวเข้าไป ผัดไทยกุ้งสดครับน่ากินมากครับ เส้นเหนียว จากประชุมเสร็จก็ มากิน ผัดไทยกุ้งสดครับ บริเวณศาลเจ้าพ่อเขารัก คนก็เยอะนะครับเพราะว่าปิดเที่ยงพอดี ที่การถ่ายทำ คลิปถ้าติดเพลงก็คือจะติดลิขสิทธิ์ครับ ต้องคอย หยุดถ่าย มีอาหารให้เลือกหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็น ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก <coughs> เกาเหลา เย็นตาโฟ รายการอาหาร ประเภทตามสั่งก็เยอะแยะครับ นี่ครับมีบริการน้ำชง ก๋วยเตี๋ยว ช่วงนี้เขากำลังจะมีการกางเต็นท์นะครับจัดงานมรดกโลก หน้าอำเภอ บ้านไร่ สั่งผัดไทยกุ้งสดไปนะครับผัดไทยต้อง หนึ่งมี ถั่วงอก ผมชอบกินกับ ใบ กุ้ยช่ายครับแล้วก็ บางคนชอบกินกับ ปีกล้วยครับ มาแล้วครับผัดไทย ผัดไทยกุ้งสด บีบมะนาวเข้าไป ผัดไทยกุ้งสดครับน่ากินมากครับ เส้นเหนียว สุดยอดมากครับ นี่ครับถ้ามีพวก กุ้ยช่ายสด ถั่วงอก ถั่วป่น กินข้าวเสร็จจะไป CJ ซื้อของเตรียมไว้เพื่อที่จะแคมปิ้งวันศุกร์นี้ครับ ที่เขื่อนกระเสียว กินหมดเรียบร้อยแล้วครับผม เกลี้ยง กินข้าวเสร็จเรียบร้อย เมื่อกี้ก็ผัดไทยกุ้งในราคา 40 บาทครับ เดี๋ยวเราไป CJ เตรียมของ ซื้อของไว้เพื่อที่จะไปแคมปิ้งวันศุกร์นี้ครับผม CJ ก็อยู่ข้างๆโตโยต้าอุทัยธานีสาขาบ้านไร่ เมื่อเช้านี้ก็อากาศเย็นๆหน่อยหนึ่งครับ ไม่ถึงกับหนาวเท่าไหร่ อากาศเย็นกำลังดี มีการจัดขายของราคาถูก ครับ ซื้อของ CJ เสร็จเรียบร้อย ก็จะไปทำงานต่อครับ ตอนนี้ก็เที่ยง 20 นาที ตั้งแต่บริเวณจุดนี้ครับที่ก็จะมีการตั้งเต็นท์นี่ครับ โอ้ย คัน มีการจัดงานวันของดีบ้านไร่และงานมรดกโลก 1-9 ธันวาคมนี้ครับ ก็จะมีดนตรีทุกคืน มีลานวัฒนธรรม อันนี้ก็ขายต้นไม้ ก็จะมีของโอท็อปของชุมชนมาขายเยอะแยะครับ แล้วก็วันที่ 9 มีการแห่หุ่นสัตว์มรดกโลกห้วยขาแข้งกันครับ สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ